ปิดเน็ตนะ
<laughs> จะมายีป่ายุง
บ่ต้องปิด
บ่ปิดดอก่
ระวังพี
บาดีป่าลุง
แม่ติ้งหมดนะนำไปใส่ไปนำ
อ่ะ ปดจะชิ้นเอาค่ะเนี่ย บาดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจดามเปิดหาวหาวขลาน ยังมีอยู่เด่น
เห็นอยู่ไข่
รีบบอกขึ้นมา
รีบ
มันเบาะอยู่หัวแม่มัน <laughs>
แม่
ๆบ่ จักบ่อยู่หัวแม่หรือบ่อยู่หัวลูกแล้ว
นี่เนี่ยน้ำเนี่ย กินกิน
ขอบใจเบาไก่นะเพิ่นเอาหน้ามาผาด
เป็นยังคือกัด คือกัดเขียวกดกวาดอยากชี้ใด
น่านไข่มันเตะคือ
นั่น
ฮะ อ้ายประดำให้นี่ดิลูก
มีไข่แตกมีไข่บ่แตกแกบาทนี่ คือว่าบ่ธรรมดาเด้อร้อยเอ้ย
น้องทราย
เบาไก่
เบาไก่
เอามาให้ เป็นชีพบ่พวกเรานะ
อืมอยู่เทิงก็จะมันจะปลุก
เป็นชีพ
ติ้งว่าอยากกิน
อยู่ลุมนี่สี่เจดำน้องมินนี่เคยหล่าน้องโซล่า
สบายดีพี่น้อง
พอกินกินจีเบิร์ดเลย
ต้องขอบใจเนาะเบาไก่
อาสบายดีปะลุงก่อน อะไร
เอาพอชิมพอดูบะชง
เนาะ
ดูมาซ้ำเนาะบาดนี้
ตุสั่ง
บ่
ว่าชิ้นหนึ่งกิโลของเราเนี่ย
กินลายก็หมู
เอาคอยไปอะไรงัว
โอ้ยจะไป
ซิวบ่าวทางนี้เอาไปเลย
ชิววัยรุ่น
ลูกสาวอยากหัว
ว่ามีหัวซิววัยรุ่นบ่เดียวนี่
โอ้ยแม่ติ้งเขาปวดขาเลย
ซิวผู้เฒ่ากับบ่มีโอ้โหอย่าติ้งติเฮ้ย
โอ้ยจริงปลาดำเห็นบ่เห็น พบนี่หน่อยหนึ่งเนาะ มีเฮาเสย
ผมหนาโท มอยอีน่าใหญ่งาม
หลานสาวอดหัว
โทษทีเด้อพี่น้องก็เจ้าว่าตามผู้เฒ่าก็เจ้าว่าเนาะ
พอตามเรื่องตามแผนเนาะ
อืม
แม่ได้ขออยากนอน
ก็นอนเบิ่งเนาะ
มันผมน้อยเผื่อว่าผมน้อย
ขออยากนอนนะมาเสือนะ
ผมน้อยเผื่อว่า
เอามาเสือต้องมา
โอ้ยอย่าติ้งเลยตัวเห็นแม่มันนี่
เออเออปลาดำเห็นแม่ยับขึ้นหาปลาดำ
เยากันมาเยากันมา
ยับขึ้นมันสิคันเด้นอนกลางคืน
เจ้าสิเมื่อบ่มื้อนี้
เมื่อเฮานอนให้ปลาดำหาเฮา
บ่นี่
เงียดโตประเทศลงมาด่วน ไปคำพยานบ่เห็นอันใดก็ได้คุยก็ได้ ไปเว้นเมียน
แม่ได้อยากนอน
นอนใช่ลูก จะสินอนน้ำข่อย บ่ เฮ้ย มานี่มานี่ มึงดูผู้ ขาวขาวขาวนั่นเป็นจะแม่นมันมัก เมื่อไรลงไปนอนกะเจ้า
โอ้ย
<laughs> มึงดูหลานกะโอเอ
ข้านกูข้านกูอีก
เอาให้ประดำให้นี่นี่ลูก
อืม
อยากนอน
ว่าเอาไปแล้ว
ไอ้นอนจ้ะไม่ได้ตื่นนะ
เฮ้ยมึงดูมาประดำนะ
ค่ะ
มองมันเย็นเด้
นี่ยัง
ไกลมาองนี้
โอ้โหมันนอนบ่มันนอน
นอนเศร้าบอกบอก
ไปไปนอนลงไหมเขาบอกให้นอน ไปไหมลุก
เศร้าอีได้หนูหน่อย
โอ้ยพลังคือว่ายามมื้อเช้านะ ถึงสัตว์หนึ่ง บัดนี้นอกขะแยะอี
สีเขียวเลยได้บัดนี้
มื้ออื่นนี่ก็ยาวเลยนี่สามใบเลยนี่
ไปทางรุมที่มีแต่หญ้า
ไอ้นี่บาวดาวบรรณาเหตุพี่น้องเอ้ยปู้มึงมาลกเด้อ ดาวเว้ย หญ้าลุยซุยอยู่ บ่ได้ห่างกันนี่พลังเนาะ
มันลงทาง
หยิกถี่พูดเลย
มันลงทางไปนะ
มื้ออื่นนี่ตอนเช้านี่ปลานี่เขียวเลยเลยนี่
แต่นี่ขนาดเรียกไปยังคูรั้วแล้วน่ะ
บ้านฮานาเอิ้นแมงวัน
หัวแมงวัน
บ้านเมียไอ้ต้นห้องแมงวน
เออ
แมงยัง
แมงวัน
แมงห้นนะ
เออ
ปูนจีนเห็นกันนักหนะ
อายุบ้านเอิ้นแมงห้น
แมง แมงวนว่าซั่น
เดี๋ยวเอาไทยนะ
ไอ้ปชินว่าไทยดูเลย
ว่าไทยให้เชื่อว่าแมงห้น
ร้อยร้อยว่าผู้ไทยดู
ว่าเปิ้
ไม่ว่ามันน่าคอยสร้างอย่างนี้
ว่ามีเปลี่ยน อ่าคือกันครับ ว่าว่าผู้ไทยก็สร้างกัน
เราไทยเพิ่น เราเว้าผู้ไทยมีแต่ว่าระบาเว้าไทย ย้อนจังขี่รถซาเล้งขึ้นมาหาประเทศ
ไล่แหน่แมงวนน่ะไล่แหน่แมงวนว่าซั่นหัวเฮาก็เลี้ยวหาแล้วว่าซั่นจังแมงวนอยู่ไส
อืม
แมงวันบ่
เห็นแต่แมงวัน
แมงวนอยู่บ้านผัดแมงห้น
แมงยังก็เคย
แมงห้น
แมงหุ่น
อันที่จะคือว่าว่าไทย
เดี๋ยวว่าบ่เป็น
เอาว่าเป็นว่าว่าเป็น
งั้นเราว่าเป็นบ่
เว้าบ่เป็นก็เว้ามีเป็น
ไม่เป็นแล้วแหละ
เออมีเป็น
เว้ามีเป็น เว้าดูหน่อย
บ่บ่เป็น
เว้ามีเป็น
บ่เป็นมีแต่กระตุ้นว่าเป็น
การ์ตูนน่ะเว้าเป็นโอ้ย
โอ้ยผู้ให้หาหาวให้กะยับคืนป้าบ่เทิงนะ
ก็อยากนอน
นี่อยู่ที่นอนมันสิใส่ <laughs> พูด ดูถ่าดูกินก็ได้ แซ่บว่ะ มันคันอยู่หัวนะ บ่
คันอยู่ติหนู
คันอยู่ คันแล้วนี่ หาวไตบ่คันยังได้ ฮะ คัน
คันที่วันศีล
<laughs>
วันศีล
แม่ใหญ่วะ
วันศีลแล้วเฮาแต่
โอ้อีเฮามาแล้วตะกี้ห้องน้องน้ำมีแต่อีเฮาบัดนี้ห้องมินนี่อีเฮาแทน
ลอยบอกปลาลุงดูไผชื่อให้เจ้ามินนี่นะ บ่ได้เป็นคนชื่อให้เจ้า
ใครซื้อให้เลย
ปลาดำ
น้องมินนี่ มินละยา
ปะ
ชื่อนี้มาจากไสพี่น้องเอ๋ย
ประดำห้องนะประดำตั้งหนนะมินละยา
บอ
เอาตอนนั้นนางมินละยากำลังดังป้าตู้เมียหน่อยไม่ลวงตบกันอุ้ยพี่น้องเอ้ย
คักมาคัก
มานั่งเมียนน้อยไม่ลวงเนาะบ่จักบ่
เอ อ เมียหน่อยไม่ลวงแหละตบกันว่าสั่น
แม่ติ้งเขาอยากไหนสักลุง
เกิดช่วงนางอะไรเลยเนาะ
อืม
ตึงตึง
ป้าพัด
มาเล่นหัวแรงนี่ได้คือว่าเนาะ
อืม
ทุ่มหนึ่งห้าสองทุ่มนี่
แม่ติ้งจะบ่มีขีบดิ
เออนางหัวแรงนี่แหละ
หึ
จะบ่มีขีบดิ
อืม บ่มีคลิปแล้วจังถ่ายคลิปเจ้าหาเฮานี่
เอ๊ะ
บ่แม่นเจ้าหาเฮา
จะมา
ไม่ติงจะบ่มีคลิปติ
ป้าหาเฮาให้เจ้า
โอ้ยได้แตกช่องไข่
แตกปอกเลยมากของที่พลัง
อ้าตัวของเรานี่หลายเด้อ
เฮ้ยจะมาฮัลโหล
เจ้าก็สิหาบ่
อืม
มันมืออีกเลย
บ่มันมือเลยขอสิไปนั่ง
มินละยาป้าตัวชุบมันแดงขนาดเนาะ
พักก่อน
มันอยู่ในไสผมนี่น้อย
หลายเกินพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งสู้บ่ไหว ต้องซอยกันหา
ต้องสี่มือ
สี่มือ
ใช่ฝรั่ง
คือว่าเฮาในหัวลูกสาวนี่บ่ บ่ธรรมดากินเจ้าหัวล้านให้เฮากินน่ะ
ข้อยก็ ข้อยก็ใช้ประดามหาเฮาให้คือกัน
บ่ลอย เออ บาดนี้ จักแม่นหยังแม่นจัก
เอออันนี้บ่
เห็นอีกแล้วพี่น้อง มีโตมันอยู่ปะ
โตอยู่หัวแม่มัน
มีแต่ไข่อย่างเดียวบ่ เออไปอาศัยอยู่ป่าบ่
อืม
คนว่าอยู่นี่แล้วหาบ่ทันมัน มันแล่นเร็ว
อู้แล้วก็มังนาวแตกอันเนี้ยอันอันอันเยืองอัน ผมอีดาวมหาลัย
เฮาน่ะหลายดีเนาะ ให้ก็เม่นเม่น
ยังลายอยู่เลย
บ่ตอนหาซาให้มันน่ะ อัน มันแล่นตามเส้นผมนี่
อืม
ผัดโตบักใหญ่ๆเนาะ
จริงแม่ติ้ง
ช้าแล้วก็วีใส่ผ้าขาวๆนะ
จังสิเห็นมันคู่อยู่เนาะ
อืม
มันจังสิเหลียวเห็น
เอาศกขีด
สมัยนี้ก็ยังมีเฮาอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาเราคือแต่สมัย
อืมนี่นะเนาะ
อืม
แต่มากันมันคือ
ไข่มันบ่
มันมันลอกแล้วนี่
เดี๋ยวหาบ่เห็นดอกมันออกลูกเลย
อืม
แต่สมัยตะกี้ยังว่าเฮาแหละเป็นเรื่องปกติสมัยคุมื้อนี้
อุ้ยตะกี้นี่หัวไปกะ
ถือว่า มีคู่คนเนาะ
เฮานี่
ขนาดอีเมยังมี
มีคู่คนตะกี้นะ
แต่เป็นเป็นสาวอยู่
เรื่องของเรื่องคือว่าบ่มีพวกยาสาหัว
อืม
มันมีแต่น้ำมวกนะสาหัว
พูดไว้
มันก็เลยเฮา
พี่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 
เดี๋ยวนี้มันมี
ไปแล้วนะสิผม
เรื่องของยาสาหัวปานนั้นยังมีเฮา มันก็เลยตกอกตกใจหลายเติบพี่น้อย
แม่ติ้ง
นอนได้มันค่ำเลย
นอน
ทันได้คำ
กำยังได้หาโมง
อืม
นอนมันก็ได้สิได้เมื่อนะแม่โตด
อาโมงเราได้หมดทันได้หาอาโมง
จักโมงอีหลอยวะ
ทางบ้านนี่เขาเห็นชานม
สิบโมงเป็นจังสิมืด
อืม
เจียนตะลุก
จักโมงยังสิมืดนะ สิบโมง โอ้ยสิบโมงนอนได้ตื่นหนึ่งแล้ว
อ้าว
หาละแหม
สิบโมงกลางเว้นให้กลางคืน
อ่า
ใจเจดำหาเหาให้คือกัน ทำ
ร้อยสิบโมงกลางเว้นหรือกลางคืนมันยังมืดนะ
นอนกลาง มืด กลางเวน
อ่า กลางเว้นก็มืดบ่เดี๋ยวนี้ทางหลังป้า
กลางเวนมืด
ผ้าเข่าเลย
ก็มา
แล้วเราก็เห็นว่า โอ้อีแบะนี่เบิ้ง
ตะกี้มันเข่าอยู่ดีๆเดี๋ยวบัดนี้ย่างละทงโลดยากมันวะ ย่างละทงเลย
ยังไงล่ะคุณ
แบบป้า
เบิ่งไข่ดีเลย
มันโสเนาะ
เป็นอะไร
ย่างละทงเลย สงสัยสิไปกินน้ำบ่จัก แล่นลงน้ำเลย
กินน้ำแล้วเพิ่นได้กินน้ำ
หิวน้ำหิวน้ำ
มีใจละกินไข่ดิมันเลย
คง
ถ้าแต่งัวก็ค่ำแล้วก็ลงทงมาเลย ลงแบบไกลๆนี่ตอนนั้นเราวนอะไรรอ
ใช้คือวันเดียวถึงคุณ
หมู หมู
มันไข่ดิ
เจ้าไปเอาเฮามาได้ใช้ลอย
ค่อยไปเอามาใช้พึ่งกับโมมี
นี่
เอาเพื่อนก็บ่มี
เพิ่งกับบ่มี
แสดงว่าเจ้านั่นแหละเอาเฮาเอาเฮาไปให้เขาคันนี้นี่
จะเอาน้ำไม่ตอดว่ะ
ไผสิให้เจ้าเล่นน้ำหวาเจ้ามีเฮา
จะว่า
อ่า บ่มีไผให้เล่นน้ำดอกบัดนี้เฮามีเฮานี่
เบิดไข่มันคือน้อยใช่เนาะ
อืม
มันโตขึ้นใหญ่เนี่ย
คนน้อยคือใครก็น้อย มันกินเลือดบ่เฮานี่
อืม มันก็คันแหละ วันศีลนี่แหงคันเลยวันศีล
อ๋อ
มันแตกเด้
เออวันชิ้นแหละมันสิออกลูก
อืม ลูกมันก็คือให้นี่แหละ
ตอนยังน้อยนะบ่
อืม
ตัวนี้น้อยพี่น้องเอ้ย
ที่ว่านั่นนี่นะลายแดน
ยัง
ลายเนี่ย
อย่าว่าน้อยได้หาแต่เฮิงเลยเนาะ ไข่มันดึงเอาดึงเอา
แต่มันดี
มันออกหมดเลย
มันบอกนะ
วันนี้บ่ให้นอนน้ำดอกมีเห่าเนี่ย
เอาว่าคือน้ำมัน
อือฮึเมื่อโลด
มาปล่อยเฮาเลยเนาะ
นะเว้ย บ่เอาน้ำแล้ว
บ่
แบ่งแบ่งสมบัติกัน
อืมสมบัติแบบนี้ไม่เอานะมินเอ้ย คอยยกให้เจ้าโลด
นี่
ก็สิบ่ให้ป้าป้าพ่อแม่
อีมีระยะเห็นแสดงนางเรื่องเรื่องมัน
มันก็มันเป็นเรื่อง เห็นแต่มันเป็น
แม่
นี่นี่กูยันแตกตบอยู่นี่
อืมแกล้งคอยอยากนอน
ลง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 เบิ่งเสียงให้ประเทศลงมาก่อนไปหามาดีกว่า
หาเหาแล้วไปหาควายต่อ
บ่หายไปหา ข่อยบ่หายไปหา
พามาอีกเลย
ไปผ่า
บาดนี้ลัดช่องไห้เลย
โอ้ย
โดดใส่เลย หมดหมด
บ่แล้วคือยาแค่เขาน่ะ
ไปกินน้ำตอนน่ะ
พอละ
ละขอบใจจุกูทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง
ลาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิหาต่ออีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่องน้องสลาแล้วก็เคยลาพี่น้อง พอกันคลิปหน้าสบายดี
รอเล่นนำปะ
อย่าทิ้ง